ซึ่งวัดนี้นี่ทราบข่าวว่าเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยพระอาจารย์ครับ
วัดอรุณราชวรารามเราถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่2ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ทรงผูกพันและก็ทำนุบำรุงถือว่าเป็นวัตถุมงคลชิ้นพิเศษทีเดียว
ครับ
ในการรวบรวมเกจิที่มีชื่อเสียงเดินทางมาทั่วประเทศในการถ่ายทอดพลังจิตเข้าสู่วัตถุมงคลทั้งมวล
ก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกฝ่ายที่อำนวยให้เกิดกิจกรรมนี้ แล้วก็ทำให้ยักษ์วัดแจ้งนั้นทั้งเป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไป และเป็นสื่อนำเข้ามาวัดอรุณราชวราราม และเป็นสื่อนำสู่พระศาสนาต่อไป ขออนุโมทนาเจริญพร
ผมคิดว่าการศรัทธาของเราเป็นสิ่งที่ดีครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพญายักษ์เป็นเจ้าตำนานของภูตผีปีศาจจุดประสงค์เด่นที่พระเดชพระคุณพระพรหมวชิระเมธีท่านสร้างขึ้นมาเป็นครั้งแรก
ครับ
ตั้งแต่มีวัดอรุณราชวรารามมาประสงค์เพื่อจะนำทุนทรัพย์
ครับ
ปฏิบัติสังขรณ์วัดถนนทั้งหมด
ครับ
ให้สวยงามสำหรับผู้ที่จะเข้ามาเที่ยวชมที่วัดอรุณ
ครับ
วันทามิอาราเมพุทธเสมายังโพธิรุกขังเจติยัง
ครับ
สัพพเมวะโทสัง
อืม
ธรรมะธเมพันเตมันจะคุมทั้งวัดในบทนี้นะครับ
โอ้
เรา อธิษฐานจิตแล้วจิตใจเราต้องมั่นคง
ว่า
และประพฤติดีทำดี
ในการพิธีในวันนี้
ทุกสิ่งอย่างมันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติแต่จะไปหวังผลพอไหว้แล้วใจหวังผลเลยแต่ขอให้ใจเย็นๆแล้วทุกอย่างจะเป็นไปเองด้วยบารมีเราอยากได้พรจากเทพต้องใจเย็น
เป็นการรวม ผู้มีบารมี ทั้งฝ่ายบารมีของเจ้าประคุณสมเด็จวัดไตรมิตร
ครับ
ๆแล้วก็ต้องทำดีและ
วิทยาราม
ครับ
ทำดีประพฤติตนดี
เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์
ไม่เบียดเบียนไม่เอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบกันซึ่งกันและกันเราว่า
เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก
หมู่มนุษย์ด้วยกันเนี่ยเนาะ
ท่านพระครูปลัดสุวัฒนะ รัตนคุณเลขานุการวัดครับ ประพรมน้ำพุทธมนต์เทพมนต์ เพื่อให้เกิดความ บริสุทธิ์ ความเป็นสิริมงคลในมณฑลพิธี ก่อนที่จะได้เริ่มพิธีการสืบไป
ก็คือตั้งใจมาที่นี่เลย
เราก็นั่งวินมาตั้งใจมาที่นี่เลยค่ะ
ด้วยใจศรัทธาจริงๆ
จ้ะ เชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นนะคะ เขาบอกเมื่อก่อนได้ยินมาแต่ว่า9 ครั้งจะดีแต่ว่าเราได้ไปแล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ดีขึ้นนะคะ
ชีวิตดีขึ้นเหมือนสร้างพระให้คนได้กราบไหว้เราก็เขียนชื่อนามสกุลใส่ลงไป
จ้ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ในทองแท่งทองแผ่นเราก็เป็นเจ้าของพระด้วยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อะไรก็ดีทั้งนั้นค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพญายักษ์วัดแจ้งหรือที่เรามาหล่อทุกองค์
ครับ
อยู่ที่จิตใจเราค่ะเราศรัทธาดีหมดค่ะ
อ๋อก็คือขอให้มีศรัทธาคือความเชื่อในสิ่งที่ทำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้ เราทำบุญกับผู้ที่มีบุญก็เหมือนลงทุนกับคนที่มีสตางค์มีทรัพย์นะอานิสงส์ย่อมจะมั่งคั่งเป็นมงคลร่ำรวย ครับตอนนี้เจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานยืนอยู่หน้ามณฑลพิธีแล้วจับสายสูตรแล้วเจ้าพนักงานเชิญช้อน ที่จะใส่ทองนะครับ โอ้โหโยมนั่นเดินผ่าเข้าไปเลยนะครับศรัทธาแรงมากเลยถือทองไปถวายหลวงพ่อสมเด็จนะ
ครับตอนนี้องค์ประธานในพิธีหลวงพ่อสมเด็จพระพุฒาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมพร้อมด้วยประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ
สมเด็จนะหลวงพ่อพระพรหมวัชระเมธีหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ กำลังจะ หย่อน ทองคำ
ได้
และชนวนมวลสารแล้วนะครับ
ทำการเททองที่หล่อและก็หลอมแล้วเพื่อจะลงเป็นองค์หลวงพ่อแจ้งและก็เป็นพญายักษ์วัดแจ้งนะครับซึ่งนี้
ท่านฟังเสียงผมก็เหมือนกับอยู่ตรงหน้าหลวงพ่อสมเด็จนี่แหละครับเอาละครับตอนนี้เจ้าพนักงาน
พิธีการก็กำลัง
เวสสุกรรมเทพบุตรนะรับ
ดำเนินไปสู่การเททองหล่อพระประธานนะครับจะเห็นว่า
ชนวนมวลสารจากหลวงพ่อสมเด็จแล้ว
มีพระสงฆ์นิกรประชาชนมาร่วมงานอย่างมากมายถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ที่เราพยายาม
จะนำใส่ลงไปในเบ้าหลอม
ที่จะป้องกันรักษาระยะห่างแต่ว่าด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อ
อาราธนาพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาครับ
นะครับก็มีประชาชนมาร่วมกันอย่างมากมายนะครับ ครับขณะนี้ก็เวลาประมาณ 19 นาฬิกานะครับหลังจากที่ประธานในพิธีโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมวัดไตรมิตรวิทยารามเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกพร้อมด้วย ประธานฝ่ายคฤหัสถ์ฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้หย่อนทองคำแผ่นทองเหลืองและก็ทองแท่งลงไปในเบ้าหลอมเสร็จการประกอบพิธีเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งครับในขณะนี้ บริเวณลานบุญลานประกอบพิธีของวัดอรุณราชวรารามได้มีพระวิรุณนะฮะฝนโปรยปลายลงมานะครับให้เกิดความชุ่มเย็นแต่ไม่ถึงว่าตกหนักประชาชนที่มาร่วมงานก็ไม่ยอมลุกไปไหนนะครับด้วยหัวใจที่ศรัทธาพระพิรุณได้โปรยลงมาเปรียบเสมือนการได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้นี่คือ เหตุมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นความมหัศจรรย์เป็นความศักดิ์สิทธิ์ในการประกอบพิธีหล่อองค์หลวงพ่อแจ้งและองค์พญายักษ์วัดแจ้งนะครับ